สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัวนี้มาเกือบ สอง เดือนกับตัว Redmi A สาม มือถือที่พีรู้สึกว่ากับเรทราคา สองพัน กว่าบาทจาก Xiaomi สพีถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ถ้าใครชอบแบรนด์ Xiaomi ตัวนี้ตอบโจทย์มาก Android เวอร์ชันสิบสี่ ผมตัวนี้ ซึ่งเป็น Android เวอร์ชัน Go สามารถใช้งานสัพพีก็เพียงพอผมตัวนี้ body ด้านหลังถือว่ามีความสวยงามครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai เนาะบางทีเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ครับผมที่พีแนบให้ด้านล่างผมคลิปนี้เนาะเพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ผมด้านล่างรับเครื่องจริงผมตัวนี้เนาะมาดูว่าหลังจากพี่ใช้งานพี่เจอข้อดีแต่ผมจะได้พี่ชอบก็คือเรื่อง body ครับ body กับการดีไซน์กับงบ สองพัน รู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการดีไซน์มากครับเขียนว่าตัว Redmi ผมตัวนี้เนาะถือว่ามีความสวยงามที่ลงตัวมากครับแล้วก็โมดูลกล้องครับซึ่งสามารถเปรียบเทียบกับราคาหลักแบบว่า ห้าพัน ด้านหลังหมดเลยว่าสวยงามมากเป็นดีไซน์ที่พี่รู้สึกว่าว้าวมากคือมันสวยจริงครับบริเวณด้านของผมตัวนี้มีตัวรูฟัง สามจุดห้า ลำโพงของผมอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวนี้ผมเป็นกล้องหลังขนาด แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านผมสับพีมีตัว เอ ไอ Camera ก็ถือว่ากล้องให้มาสับพีใช้งานก็ทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอมีไฟแฟลชครับผม แอล อี ดี ด้วยหน้าจอบอกเลยว่า พี ว้าวกับหน้าจอผมตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอผมตัวนี้คือ หกจุด เจ็ดหนึ่ง นิ้วครับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่สับพีรู้สึกว่าเฮ้ย Xiaomi ให้มาก็ดีนะหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ในการทัชในการกดก็ถือว่าเป็นมือถือที่สับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับพีว้าวก็คือการดีไซน์ที่ประณีตมาผมในของตัว Redmi A สาม มากผมในการใช้งานแล้วก็ผมในการปลดล็อกเราผมสามารถปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือแล้วก็ใบหน้าด้วยซึ่งตัว Redmi ตัวนี้ให้มาถือว่าสเปคคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับบอกเลยว่าตัวนี้แบตสับพีนะให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์กับหน้าจอแบบ เอช ดี Plus บอกเลยว่าทั้งวันมันเพียงพอมากในการใช้งานครับซึ่งพี happy มากเล่น Facebook เล่น ไอ จี สับพีก็ถือว่าเพียงพอนะในการใช้งานครับผมตัวนี้สับพีนะรู้สึกว่า body มันมีความแข็งแกร่งดีครับผมในการใช้งานครับซึ่งเป็นมือถือที่พีรู้สึกว้าวมากเฮ้ย body มันอย่างแจ่มจริงๆครับผมตัวนี้รู้สึกว่าในการดีไซน์ของ body ชื่นชมเลยว่าขอพูดเรื่อง body จริงๆเลยว่ามันสวยจริงในการใช้งานครับแล้วก็กระจกผมด้านหลังเป็นกระจกเงาที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยดีไซน์มันสวยขนาดนี้เหรอซึ่งฝาหลังครอบโดยทำจากกระจกครับซึ่งบอกเลยว่าสเปคของทาง Xiaomi ให้มาโดยกระจกผมครอบข้างหลังแบบนี้ซึ่งบอกเลยว่าเวลาเราโดนไฟอย่างเงี้ยมันมีความสวยงามที่ลงตัวผมสำหรับสีฟ้าเนาะถ้าเป็นสีเขียวผมสีเขียวจะคล้ายอารมณ์แบบคล้ายๆหนังครับถ้าใครสั่งสีเขียวครับส่วนตัวชอบสีฟ้าครับ สีฟ้าเวลาพกพาคือมันง่ายมากในการใช้งานครับ ตัวเครื่องผมความบางอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตรผมทำให้เวลาจับพี่รู้สึกว่ามันเข้ากับมือของ พี ดี ครับผมในการใช้งานครับตัวนี้บอกเลยว่า work แล้วก็หน้าจอครับ หน้าจอ ไอ พี เอส ผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบตัวที่เป็นนี่ครับ dot เข้ามาผม ซึ่งหน้าจอสู้แสงคือ ห้าร้อย nit ผมตัวนี้ ตัวสัดส่วนของหน้าจอคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสับพีก็รู้สึกว่าว้าวดีนะนี่ครับบอกเลยว่าดีครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ Android มันเป็น Android เวอร์ชัน Go ผม Android สิบสี่ ซึ่งตอนนี้ผมตัว Xiaomi ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอครับผมนี่ครับเกี่ยวโทรศัพท์ของฉันนี่ครับมันก็จะมีผมตัวต่างๆให้เราดูว่าเฮ้ยอุปกรณ์ของเราใช้อะไรอยู่นะตอนนี้ผมนี่ครับระบบต่างๆครับนี่ครับมีการเปลี่ยนภาษามีการแบบนี่ครับมีส่วนขยายนี่ครับแรมสามจิกบวกเพิ่มสามจิกได้ให้เรามาดีมาก Android เวอร์ชันสิบสี่ ครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้ไก่กามากกับ Android ให้เรามาถือว่าเป็น Android รุ่นล่าสุดในปีสองพันสี่ครับแล้วก็กล้องผมกล้องเป็นกล้องที่มี เอ ไอ ในการช่วยเสริมครับทำให้พี่ชอบมากเวลาพี่ถ่ายรูปครับตัวฟังก์ชันของกล้องอ่ะก็ถือว่าดีนะนี่ครับพี่ถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะผมซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันกล้องในการจับโฟกัสถือว่าดีมากครับนี่ครับอันนี้กล้อง นี่ครับสำหรับพี่ก็ถือว่า skin tone ให้เรามาก็ถือว่าตัว Redmi ตัวนี้ไม่ได้ไก่กาผมในการใช้งานนะผมตัวนี้บอกเลยว่าดีมากแล้วมีกล้องหน้ามีโหมด soft light ด้วยผมก็คือการใช้หน้าจอเป็นไฟแฟกซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์มากซึ่งพีพกพาไปถ่ายอาหารเนี้ยดูครับถ่ายอาหารคือมีความน่ากินมากบอกเลยว่าสุดมากในการใช้งานครับบอกเลยว่าประสบการณ์ที่พีใช้งานตัวนี้มาหม่วงต่างครับตัวกล้องถือว่าดีมากกล้องหน้าถ่ายวิดีโอ skin tone บอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่มากผมในการใช้งานบอกเลยว่าดีมากๆอันนี้ขอชื่นชมครับตัวนี้หลังจากพีใช้งานมาบอกเลยว่าสเปคกับราคาคือมันสุดคุ้มมากครับกล้องหน้าเห็นไหมว่ากล้องหน้า skin tone คือดีมาก โห กล้องหน้าอย่างแจ่มเป็นข้อดีที่อันนี้คือมันเบลอร์เนาะอันนี้อาการที่แบบขัดรุ่นราคาสองสามหมื่นมือพีแบบว่าพีกำลังปัดนั่นปัดนี้อยู่นะครับผมแต่รู้สึกว่าเป็นมือที่ใช้งานได้ดีครับพีชอบในหมวดของกล้องหน้ามากนี่ครับใช้งานได้ง่ายครับผมตัวนี้มีไฟแฟกมีการเปิดต่างๆผมสำหรับพีก็ถือว่าดีครับนี่ครับการเปิดไฟแฟกนี่ครับมันมีโหมด soft light ด้วย ดีแจ่มแจ่มมากขอชื่นชมเลยว่าแจ่มจริงครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับแล้วก็ผมถาดซิมคือเป็นถาดซิมที่ดีมากผมสามารถเพิ่มหน่วยความจำได้สุดคือหนึ่งเทราไบต์ใส่ได้สองซิมรับขึ้น สี่จี โห เป็นสามสล็อตที่บอกเลยว่ามันปื๊ดป๊าดมันสะใจมากสำหรับพีครับพอร์ต Type C ตัวนี้ใช้งานสำหรับพีชาร์จคือสิบวัตต์แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ หนึ่งวันเพียงพอมากในการใช้งานครับสำหรับลำโพงเนาะลำโพงสำหรับพีลำโพงหนึ่งตัวอยู่ด้านบนก็ถือว่าใช้งานได้ครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับ ดูครับว่าลำโพงจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับขอเปิดลำโพงให้ดูครับผมนี่ครับ ถือว่าเสียงก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะนี่ครับมาดูเสียงครับ นี่ครับ
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
เออ เออ เสียงถือว่าสับพีถือว่าดีนะ ราคา rate สองพัน Xiaomi ให้มาขนาดนี้สับพีก็ถือว่าเพียงพอมากในการใช้งานครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสับตัวนี้เนาะ หน้าจอก็เวลาผมดูคอนเทนต์ต่างๆสับพีก็เพียงพอเนาะ เจ็ดสองศูนย์ พี ในการรับชมก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับหน้าจอ ครับ support ในการรับชมก็คือตัวนี้คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม คือว้าวมากกับตัว Helio G สามสิบหก ครับ เล่นเกมเนาะ ปรับประมาณต่ำๆก็เพียงพอผม อาร์ วี เปิด หกสิบ เฟรม แล้วปรับต่ำๆตัวนี้บอกเลยว่ามันเพียงพอในการใช้งานมาก เป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย เปิดแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี มันก็เพียงพอแหละตัวนี้เพราะว่าหน้าจอมันเป็นหน้าจอแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนาะ นี่ครับ นี่ ครับถือว่าพีใช้งานมาก็เพียงพอผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือถือที่สเปคและราคาคือจัดเต็มจริงเนาะสำหรับผมพีแนะนำในการโคลนแอปในการแบ่งหน้าจอทั้งตัวนี้ไม่สามารถแบ่งได้ผมแต่รู้สึกว่าพี happy มากเล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter เล่น TikTok ก็ถือว่าเพียงพอครับแอปธนาคารต่างๆก็ใช้งานได้ผมตัวนี้เนาะนี่ครับพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่าง อีกตัวผมที่พี่แนะนำเนาะนี่ครับก็คือว่าคุ้มครับผมตัวนี้ Tecno Spark Go หกสี่ ลำโพงคู่ตัวชิปใช้ตัว Unisoc ที หกศูนย์หก เล่นเกม อาร์ วี หกสิบ เฟรมปรับสูงสุด ตัวนี้คือลื่นมาก กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน มี เอ ไอ Camera ไฟแฟลชคู่ แบตให้มา ห้าพัน คือดีมากผมตัวนี้ลำโพงคู่แบบตัว ดี ที เอส ถ้าใครงบพี่ว่าตัวนี้ก็ยังคุ้มครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้ผมสำหรับนี้พีเพผมขอจบคลิปในการนะผมรีวิวข้อดีหลังจากพี่ใช้งานตัวนี้มาสำหรับนี้ขอบคุณครับ